ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โดยโจทย์ข้อนี้เนี่ยครับเป็นเรื่องของเศษส่วนต่อเนื่องนะครับ โดยหลักการคิดของเศษส่วนต่อเนื่องแบบนี้นะครับ เราจะคิดจากล่างขึ้นบน อ่าเราจะคิดจากล่างขึ้นบนนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาทำโจทย์ข้อนี้เลยนะครับ ก็อื่นเนี่ยเราคิดแบบนี้ครับ เราจะคิดจากล่างขึ้นบนใช่ไหมครับ เราก็คิดจากตรงข้างล่างก่อนนะครับอ่าเราเขียนข้อมูลมาเหมือนเดิมเลยหนึ่งบวกกับ เศษหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบกับ สอง เศษสองส่วนด้วย หนึ่งบวกกับ เศษสามนะครับส่วนด้วยทีนี้ครับเราคิดตรงนี้ครับก็คือหนึ่งลบกับสี่ส่วนห้า หนึ่งลบกับเศษสี่ส่วนห้าเนี่ยครับได้เท่าไหร่มีใครรู้ไหมครับ อ่า หนึ่งเนี่ยครับมันก็คือห้าส่วนห้าใช่ไหมครับ เรามองหนึ่งเนี่ยเป็นห้าส่วนห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าส่วนห้าลบกับสี่ส่วนห้าจะได้เป็นหนึ่งส่วนห้า เพราะฉะนั้นครับจะได้เป็น เศษสามส่วนด้วยเศษหนึ่งส่วนห้านะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้นะ ทีนี้ครับเสร็จแล้วครับ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกกับ เศษหนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่งลบกับ เศษสองส่วนด้วยทีนี้จะได้เป็นหนึ่งบวกกับ อันนี้ครับเห็นไหมครับว่า เศษสามส่วนด้วยเศษหนึ่งส่วนห้านะครับเราจะคิด กันตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งสามส่วนด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับสามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าใช่ไหมครับ จะมีค่าเท่ากับสามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการหารเศษส่วนครับเราจะเปลี่ยนหารเป็นคูณจากนั้นครับกลับเศษเป็นส่วนครับ จะได้เป็นสามคูณกับเศษห้าส่วนหนึ่งซึ่งสามคูณเศษห้าส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับสิบห้า อ่าจะมีค่าเท่ากับสิบห้า เพราะฉะนั้นครับก้อนนี้ทั้งก้อนครับที่ไฮไลท์สีเขียวเห็นไหมครับจะมีค่าเท่ากับสิบห้า อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นครับจะได้เป็นหนึ่งบวกกับสิบห้า โอเคพอเข้าใจไหมครับ เหมือนเดิมครับเรามาคิดกันต่อเลยนะครับ จะได้เป็นหนึ่งบวกกับ เศษหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งลบกับเศษสองส่วนสิบหก ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกกับ เศษหนึ่งส่วนด้วย หนึ่งลบกับ ทีนี้ครับหนึ่งลบกับเศษสองส่วนหกเนี่ยครับมีค่าเท่าไหร่ รู้ไหมครับ หนึ่งลบกับเศษสองส่วนหกเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเนี่ยเรามองเป็น สิบหกส่วนสิบหกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบหกลบสองจะได้เป็นสิบสี่ส่วนสิบหก แบบนี้นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งบวกกับ เศษหนึ่งส่วนด้วย เศษสิบสี่ส่วนสิบหก ทีนี้ครับ เห็นเดี๋ยวจะไฮไลท์ให้ดูนะครับ ก็คือว่า ตรงก้อนนี้ครับ เราต้องหาว่าก้อนนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยถ้าเกิดว่าข้างบนเนี่ยครับเป็นเศษหนึ่งเราสามารถกลับเศษเป็นส่วนได้เลยนะครับ จะได้เป็น หนึ่งบวกกับเศษสิบหกส่วนสิบสี่ อ่าโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งเนี่ยเรามองเป็นเศษสิบสี่ส่วนสิบสี่ นะครับ จะได้เป็นสามสิบส่วนสิบสี่ อ่ะเราจะตอบแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้นะครับ จะได้เป็นเศษสิบห้าส่วนเจ็ด หรือเราจะตอบเป็นจำนวนคละก็ได้นะครับ จะได้เป็น สองเศษหนึ่งส่วนเจ็ด ตอบได้ทั้งหมดสามแบบนั่นเองนะครับ อ่ะโอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ